ครับ ปลูกมะพร้าวน้ำหอมอย่างไรให้ได้แบบนี้นะครับผมไม่รู้ว่าของใครนะครับแต่อยู่หลังปั๊มปตทนะครับผมมาเติมน้ำมัน แวะมาพักรถ ผมก็อยากจะให้ ได้ดูกันครับอยู่ โนนดินแดงครับผม ดูครับผมไม่รู้ว่าของใครแต่ผมเห็นสวยดีครับผมก็เลยถ่ายทำมะพร้าวน้ำหอมครับผมแต่ว่าหญ้าเยอะรกครับ แต่น้ำมีนะครับเห็นมีน้ำน้ำเต็มร่องเลย เป็นร้อยต้นเหมือนกันนะครับเดี๋ยวดูได้นิดหน่อยนะครับเพราะว่า เสียงกบร้องเต็มเลยครับ ดูครับฟังเสียงกบครับ โอ้ น่าจะปลูก แล้วทีนี้มีน้ำตลอดนะครับผมแล้วก็เลยสวยครับไม่ต้องรดน้ำเลยครับผม ดูครับผมแต่มีต้นยูคาบังครับเลยมองไม่เห็นทั้งหมดครับ เสียดายครับ แต่กบเต็มเลยครับกบเยอะมากครับ อู้ ฟังเสียงกบนะครับนะ อู้ นี่ครับผมปั๊มนี่ครับผมปั๊มเลย ปั๊มปตทโนนดินแดงนะครับปั๊มที่อยู่ ฝั่งจะไป ละหานทรายครับ นี่ครับดูได้นิดหนึ่งครับผม ดูครับนี่เต็มเลยครับ กำลังจะออกลูกก็มีนะครับบางต้นก็เริ่มออกลูก นี่ครับผม ถ้ามีโอกาสนะครับบ่าวนิวนะครับช่อง ช่องเกษตรผู้ยิ่งใหญ่ช่องกำลังโด่งดังนะครับ ถ้ามีโอกาสแวะมาที่ โนนดินแดงนะครับมาถ่ายทำสวนมะพร้าวครับแล้วก็กบเยอะแยะครับเลี้ยง กบธรรมชาติเลี้ยงปลาครับผมอยากให้มาถ่ายทำนะครับผม คนดังแห่ง ช่องเกษตรอีสานยุคใหม่นะครับผมมาถ่ายทำนะครับ ผมก็เป็นอดีตคนเคยดังครับอดีตเป็นเป็นแค่อดีตครับ ช่องก็ให้เปิดโอกาสให้ช่องใหม่ๆช่องนี่ใหม่ๆเขาเกิดขึ้นนะครับ ช่องเกษตรอีสานยุคใหม่เขาก็เป็นช่องน้องใหม่มาแรงแซงทางโค้งนะครับผม ก็ แซงหน้าบ่าวอีสานไป แบบขาดลอยครับ คนติดตามก็น่าจะเยอะกว่าแล้วนะครับ ครับผม ก็ไม่ว่ากันครับก็เขาก็เป็น เอฟ ซี ผมเหมือนกันนะครับผมก็เป็น เอฟ ซี เขาเหมือนกัน เขาดังแล้วครับ นี่ครับดูครับ อยากปลูกแบบนี้ก็ ลองดูครับ อยากให้คนดังมาถ่ายทำนะครับไม่ใช่หรอกมาดูครับ ดูครับผมดูได้แค่นี้แหละครับ ดูได้หนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีครับ น้ำเต็มร่อง หญ้าก็ปลูกแบบธรรมชาตินะครับนี่เกษตรอินทรีย์เลยนะครับนี่ไม่มีใช้ยาฆ่าหญ้าไม่มีนะครับผมดูแล้วครับดูครับ สุดยอดครับสวยมากเลยแล้วก็ไม่ได้ตัดไม่ได้แต่งครับเพราะตัดแต่งมันจะไม่ออกผลออกลูกครับมะพร้าวเป็นอย่างนั้นครับปล่อยให้มันขึ้นธรรมชาติไปเลยครับไม่ ไม่มีการตัดครับผม ให้มันแห้งตายใบแห้งตายนะครับใครตัด ใครตัดคือคิดผิดมหันต์นะครับผม ใครใครใครที่ตัดต้นมะพร้าวครับตัดแต่งกิ่งครับคือคิดผิดมหันต์ครับ นี่ครับปล่อยแบบนี้เลยครับนี่ปล่อยให้มันแห้งตายคาต้นไปเลยครับนี่นี่ครับ